ไฟราคะโทสะโมหะที่มันลุกเป็นไฟอยู่อันนั้นภายนอกอะไรหรือมันแสดงไตรลักษณ์ก็ช่าง อันนั้นเป็นธรรมชาติภายนอก เพราะตัวมันเนี่ยไม่ทุกข์ ความคิดนี่ ไม่ทุกข์ ความรู้สึกนี่ไม่ทุกข์ ความปวดนี่ไม่ทุกข์แต่แต่เรานี่ผู้ไปเกิดในมันน่ะ เออ เพราะฉะนั้น ถ้ามันมันมัน มันเป็นสภาวะธรรมคือธรรมข้างนอกเลย เออมันก็เป็นไตรลักษณ์กับสภาวะธรรมของมันเป็นข้างนอกนะ หรือไฟราคะโทสะโมหะเนี่ย เออเห็นไหมไอ้ไอ้ไฟโมหะเป็นอย่างนี้เนี่ยไฟโมหะ โอ้ยเห็นเห็นไหมไอ้ท่านหนึ่งเนี่ยอยู่ห่างเป็นร้อยเมตร นักศึกษาอยู่บน มหาวิทยาลัยเนี่ยอยู่อยู่ในตึก ไอ้ขับรถอยู่บนถนนโอ้ยกลิ่น กลิ่นกลิ่นขากลิ่นน่องกลิ่นบั้นท้ายเนี่ยโอ้ยจะอาเจียนเลยจะอาเจียนบนรถเลย เออเห็นไหมนี่คือกลิ่นที่มีวิญญาณมันมันเกิด นี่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 ถ้าบอกว่า นี่ทำภายนอกนี่นี่บอกว่าเห็นธรรมแล้วเนี่ยเป็นธรรมผิดนี่นี่ เพราะว่าอันนี้คือไฟอสุภะมันลุก ไฟอสุภะมันลุก แต่ว่า คือเราเราเห็นหลังบ้านเราไฟไหม้ เรานึกว่าบ้านหน้าบ้านเรามันจะดีอยู่ไม่ใช่ ไอ้ไฟอสุภะมันลุก ไอ้ไฟ ไฟกามตัณหานี่มันก็เจิดจ้าเหมือนกันเลยมันแรงเท่ากันเลยไฟอสุภะลุกแค่ไหนไฟความงามความสวยความกำหนัดนี่มันก็เท่ากันเลย เออนี่เห็นไหม ไม่ใช่ว่าไฟตัวนี้ลุกลุกลุกแล้วมอดนึกว่าโอ้ยเราหมดแล้วกามหมดไม่ใช่อยู่ๆก็เห็นไหม เป็นเป็นนักบวชก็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 ฆ่าผู้หญิงได้เห็นไหม เป็นเจ้าสำนักก็ฆ่าผู้หญิงได้เห็นไหมนั่นสิไม่รู้ตัว เห็นเห็นไฟราคะลุกล่อนั่นคือหลงเลย เข้าใจว่าเห็นแล้วนั่นพ้นแล้วนะเออนี่คือนี่คือโมหะ เออนั่นน่ะขณะที่ไฟอสุภะลุกอยู่ไฟโมหะก็อยู่ในนั่นเราหลง แต่รู้รู้จักว่าโอ้อันนี้ไฟไหม้หลังบ้านเลย เพราะไอ้หน้าบ้านที่มัน งดงามเนี่ยมันก็ มันก็มากเหมือนกันเลย เราเราเกิดไฟอสุภะดับนี่ เราบอกว่า เราประมาทนี่ เออประมาท ไปคุยกับคนบนศาลาอะไรบางทีก็ เห็นเห็นเณร ก็ฆ่าเณรเลยเห็นผู้หญิงก็ฆ่าผู้หญิงเลยเห็นไหม เออนี่นะ มันมันมันคือธรรมข้างนอกเป็นธรรมชาตินั่นแหละ สติปัฏฐานสี่นี่เออเห็นไหมแต่เรานี่อยู่ในทางเนี่ยสติปัฏฐานสี่มันก็ลุกสิ เออมันก็ลุก แต่ธรรมภายในมันมันมันที่ตัวดิ้น เดี๋ยวสติปัฏฐานสี่มันมันลุกเป็นไฟ เอ่อไฟ ภาพเอ่ยเอ่อเสียงเอ่ยเรือนร่างเอ่ยที่กามราคะมันเต็มหัวใจเลย เออมันก็ลุกเป็นไฟอยู่เนี่ยมันจริงจังเลยเด้ บางคนก็ตาเนื้อเลยเป็นนิมิตตาเนื้อเลย นี่นี่นะมันจริงจังนั่นคือไฟลุก แต่ แต่ผู้รู้ ปัญญาพุทธะเนี่ย เหนือ คือไฟตัณหาไฟราคะไฟอะไรไม่ไม่ไม่อาจเอื้อมถึงผู้รู้ได้ผู้รู้นี่อิสระ นี่แหละที่ที่ที่ใคร ที่ที่ผมส่งมามีมีคนเขียนในกลุ่มนี่แหละเออเขาเอาของหลวงปู่ชามา สุดท้ายที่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 เรือนเห็นไหมเรือน แล้วสุดท้ายนี่ที่บอกว่า จิตเออจิต ไม่อาจ ปรุงแต่งได้เนี่ยเออไอไอไม่ใช่จิตนี่แหละคือผู้รู้นี่คือปัญญาพุทธะ การปรุงแต่งทั้งหลายนี่ไม่ไม่ไม่ ไม่อาจเข้าถึง พุทธะได้ เออนี่คือการปรุงแต่ง ถ้าอิสระแล้วเป็นการปรุงแต่งเลยเพราะว่ามันมาจากวิญญาณ เออวิญญาณทางตามันปรุงแต่งเออวิญญาณทางหูปรุงแต่ง วิญญาณนั่นปรุงแต่งแล้วมันก็จะเป็นสภาวะธรรม แต่เป็นธรรมข้างนอกไม่ใช่ธรรมของตัวตน แต่ภายในมันเป็นตัวตน เพราะว่าภายในมันจึงจะมีการปฏิสนธิเมื่อเมื่อเมื่อท่านสมศักดิ์คุยกับใครอยู่คุยกับนักเรียนอยู่เห็นไหมไอ้ยิงปืนในโรงเรียนเนี่ยท่านสมศักดิ์คุยกับนักเรียน ไม่ใช่ว่านักเรียนทั้งหมดนักเรียนมันจะเข้าไปในใจ ท่านได้ไม่ใช่ไหน ที่เข้าไปได้มันเฉพาะภาพก็ได้ ไม่เกี่ยวกับนักเรียนคนนั้นเลยเป็นผิวพรรณก็ได้เป็นปลายจมูกก็ได้ เป็นคำพูดก็ได้เป็นน้ำเสียงก็ได้ที่มันจะพุ่งเข้าไป ตัวขันธ์ห้าเนี่ยมันอยู่ภายในเลยเออไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับอยู่ภายนอกเลยไม่ได้อยู่ที่ ที่ข้างนอกเลยเอออยู่ภายในเลย นี่แหละมันเกิดปฏิสนธิแล้วมันถึงทองได้เปรียบเหมือนว่า เราจะไปเห็นขันธ์ห้าไม่ได้ ก็เหมือนเหมือนเหมือนท่านสมศักดิ์เนาะ คือไข่เนี่ยไข่ ไข่ที่อยู่ในรังไข่ผู้หญิงเนี่ย มันอยู่นอกมดลูกอยู่ไหน เห็นไหมรังไข่ แต่ไข่นี่มันเป็นแสนแสนฟองนะ ที่อยู่ในรังไข่เนี่ยที่อยู่ข้างมดลูกเห็นไหม เออนั่นแหละคือขันธ์ห้าเปรียบเทียบ แล้วแล้วผัวทั้งคนนี่ เห็นไหม แม้แต่ตัวผู้หญิงเองก็ไม่เห็นไข่ในรังไข่ตัวเองไม่เห็นไหม เพราะ อะไรที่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 จะเข้าไป ก็คือเชื้อสเปิร์มเนี่ยมันยังจะเข้าไปได้เออไม่ใช่ว่าผัวมันจะเข้าไป ได้ไหนไม่ใช่ เออเชื้อสเปิร์มนั่นแหละที่ที่พุ่งเข้าไปก็คือภาพก็ได้เสียงก็ได้ พอเข้าไปมันมันมีปฏิสนธิ แล้วก็ต้องมีวิญญาณเกิดด้วยมันจึงจะท้องเออ เห็นไหมของตุยตุยอะไรมีปฏิสนธิเห็นไหมเกิดญาณขึ้นว่ามีปฏิสนธิแต่วิญญาณไม่เกิด อภันทุกข์และสัตว์สี่มันต้องมีปฏิสนธิ แล้วก็วิญญาณเกิดเออมันจึงเป็นทุกข์ภายใน นี่แหละคือธรรมะมันมันเป็นปัจจุบันธรรมที่ที่ที่เดินทางอยู่แล้วก็เป็นทุกข์อริยสัจแล้วก็เป็นทุกข์อริยสัจสี่แต่ว่าธรรมแท้เนี่ยมันมัน มันคือทุกข์อริยสัจสี่นะ ทุกข์อริยสัจมัน มันยังปีอัตตาตัวตนเราอยู่ เออนี่แหละให้เข้าใจว่าที่เขาว่าขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่ใช่แล้วน่ะ ก็คือเขาไปตามดูตามรู้ตามเห็นมันเป็นภพ ภพของความคิดภพของความรู้สึกภพของอารมณ์ที่เราไปเกิดเนี่ย เออเป็นนิมิตเป็นอรูปนิมิต เป็นรูปนิมิตเป็นอรูปนิมิตเออนั่นคือภพ ภพที่สมบูรณ์นี่นั่น เราไปบอกว่าอันนั้นขันธ์ห้ามันไม่ใช่อันนั้นเป็นขันธ์ไม่ใช่ขันธ์ห้าก็ไม่ใช่ เราไปบอกว่าเป็นเจตสิกอะไรก็ก็ไม่ใช่เราเราเลยไปใช้ศัพท์นั่นเป็นจิตก็ไม่ใช่ เขาไปเอาตัวรู้เป็นจิตมันไม่ใช่หรอก เออที่เขาแปลมาไม่ใช่ คือเป็นอาการเอ่อคือเป็นอัตตาตัวตนเราไปเกิดในสิ่งนั้นอัตตาตัวตนเราไปไปเกิดในความคิด เออเป็นอัตตาตัวตนเราไปเกิดในภาพเออเกิดในเสียงเกิดในกลิ่นเกิดในกายเนี่ยคือนั่นแหละเขา เราไปใช้คำว่าเจตสิกไปใช้คำว่าอะไรไปใช้คำว่าขันธ์ห้า นั่นแหละมันไม่ใช่ เออขันธ์ห้ามันต้องอยู่ภายในเป็นทุกข์ภายใน เป็นขันธ์น่ะ นี่นี่เวลาท่านถึงจะได้มีมีศัพท์ไปไปแก้เขาน่ะ ที่ท่านบอกว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยมันขันธ์ห้ามันใช่แต่ที่ท่านเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ขันธ์ห้า ท่านเขาเขาไปตามดูตามรู้ตามเห็นน่ะ แล้วก็เกิดดับเกิดดับมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ไม่มันไม่ใช่จิต เออไม่ใช่เจตสิกไม่ใช่อาการของจิตด้วย มันเป็นอาการของตัวตนเรานี่แหละที่ไปเกิดครอบครองในสิ่งนั้นอยู่พิจารณาในสิ่งนั้นอยู่ เออพอพอรู้พอแล้วคือพิจารณาพอแล้วอิ่มแล้วมันก็เกิดความรู้แล้วมันก็กลืนความรู้ไปความรู้นี่ก็เป็นเรือนเลยเด้เพราะว่ามันเป็นความรู้เราเนี่ย เออมันเป็นเรือนเด้ พอพอกระทบอีกเห็นไหม มันมันจะดับก่อนโผล่มาเลยความคิดไม่ดีความคิดเป็นอกุศลพอพอก็พอมันมันโผล่ขึ้นมาก่อนเราเห็นมันดับไปแล้วความคิดนั้น เพราะว่า มันมัน มันตะคบเอ่อความคิดนี่มันมันมันรู้แล้วเนี่ยมันรู้มันมันพิจารณาจนรู้รอบแล้วเนี่ยในความคิดนี้ โผล่ขึ้นมาก่อนที่เราจะเห็นเนี่ยมันมันจะดับก่อนเนี่ย เออมันมันถึงจะปล่อยให้ความคิดที่เป็นกุศลนี่ แล้วก็เหลือเหลือแต่ตัวตนเราเนี่ยเห็นไหม อารมณ์ที่เป็น อกุศลนี่มันมันดับก่อนที่โผล่ขึ้นมาเลย เพราะว่ามันมันเสร็จสมบูรณ์ตั้งแต่อยู่ในจิตใต้สำนึกนะ นี่นี่เนี่ยตัวตัวตัณหานี่อัตตาตนเรามันทำงาน อยู่ในจิตใต้สำนึกแล้วมันมันสำเร็จเรียบร้อยแล้วนี่ เออสำเร็จเรียบร้อยก่อนที่มันจะโผล่มาให้เราเห็นนี่เพราะมันจะดับก่อนไง เพราะเห็นไหมเขาถึงว่า ความคิดชั่ว เออเห็นปั๊บดับปุ๊บเออ จะโผล่ขึ้นมามันดับทันทีโกรธปุ๊บ เห็นปุ๊บดับปุ๊บเออหรือหรือหรือมันรู้อยู่ข้างในอยู่แล้วเนี่ยเพราะตัวรู้เนี่ยมันตะคุบ เพราะอันนี้มันมันพิจารณาจนคล่องแคล่วแล้วเนี่ย เออมัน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 ตัดตั้งแต่ก่อนคลอดก่อนโผล่เข้ามาในจิตสำนึก